ครับผมวิถีพราน Channel สวัสดีครับผม ครับผมมื้อนี้พาไอ้ขอนะครับ บักขอ ซื้อไก่นะครับ ไอ้ขอ ไก่ใหม่ครับ หนุ่มน้อยไฟแรง หนุ่มน้อยกำลังห้าวครับผม พามาลองมาเทสครับ อันนี้ออกครั้งที่ 3 ครับผม ตัวนี้ย้ายตามหลักที่ 2 นะครับ จั่งมาติด หลักแรกเข้าวนครับ แต่ว่าสงสัยเห็นกล้อง เห็นกล้องแล้วก็บ่เข้านะครับ พอผมย้ายตามมาหลักที่ 2 นี่ครับ บ่ได้ตั้งกล้อง บ่ได้วางทางครับ ก็วนโดนเติบอยู่ครับ ว่าโอเคครับ ไก่ใหม่ครับผม หนุ่มน้อย ฝึกหัดบ่ทันได้จักหลักเองครับ สองหลัก สามหลักนี่ครับ หมานๆ ครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube แหน่เด้อครับผม วิถีพราน Channel ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแหน่ครับ เพื่อสิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม หนุ่มน้อยครับผม ฝึกไก่ใหม่ หมานๆ ครับ แข้งขน แข้งเขียวครับ อ่ะ หันดู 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 เอา ขอจัดเฉลยรอๆ เลยครับ เฉลยหนุ่มน้อย เลื่อยตุ่มๆ ครับผม แต้มแรกของปีนะครับผม ครับผม ผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนอื่นก่อนใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องวิถีพราน Channel ครับผม จั่งใดก็ติชม คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับผม